สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูสิริพร ในภาษาไทยง่ายนิดเดียวนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการอ่านจับใจความ ซึ่งนักเรียนอ่านอยู่เป็นประจำ อ่านอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามนั้นได้ แสดงว่าเราเข้าใจเรื่องของการอ่านจับใจความ แต่วันนี้คุณครูจะมาขยายความนะคะ และหลักการอ่านจับใจความที่ถูกต้องให้นักเรียนได้ทราบกัน นะคะสำหรับวันนี้ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญ คือ การอ่านจับใจความเป็นการอ่านเพื่อจับใจความ หรือข้อคิด ความคิดหลัก ของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านเป็นข้อความที่ครอบคลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมด ข้อความที่ครอบคลุมข้อความอื่น นะคะ ฉะนั้นการจับใจความสำคัญก็คือ อ่านเพื่อหาข้อคิด หลักของข้อความ นะคะ หรือข้อความที่ครอบคลุมข้อความอื่นทั้งหมดนะ คุณครูมี คำสำคัญนะคะคำสำคัญนะ อยู่สองคำด้วยกัน คำแรกคือคำว่าใจความสำคัญ และคำสำคัญที่สองคือคำว่าใจความรอง หรือ พลความ ฉะนั้นนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ว่าใจความสำคัญและใจความรอง มันคืออะไร ใจความสำคัญคือส่วนที่เป็นสาระสำคัญของเรื่องหรือใจความที่เด่นที่สุดของย่อหน้า ในย่อหน้าหนึ่งจะมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียวเท่านั้น ดูคำนี้ค่ะ สาระสำคัญของ เรื่อง และสาระสำคัญของเรื่องนั้นจะมีเด่นที่สุด อยู่เพียง ใจความเดียวนะคะ นะและมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียวเท่านั้น ใน ย่อหน้าหนึ่ง ฉะนั้น ใจความสำคัญก็คือสาระสำคัญของเรื่องนะคะซึ่งในย่อหน้าหนึ่งจะมีเพียงใจความสำคัญเพียงใจความเดียว โอเคนะผ่านนะ ใจความรอง หรือพลความ คือใจความหรือประโยคที่ขยายใจความสำคัญ เป็นใจความสนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจน อาจเป็นการอธิบายรายละเอียด ให้คำจำกัดความ ยกตัวอย่าง เปรียบเทียบ หรือแสดงเหตุผลอย่างถี่ถ้วน เพื่อสนับสนุนความคิด ส่วนที่ไม่ใช่ใจความสำคัญ แต่ เป็นส่วนที่ช่วยในการขยายความให้มากขึ้น หรือเรียกว่ารายละเอียด นะคะ เรามาดูนะคะ ฉะนั้นใจความรองหรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพลความเอาง่ายๆก็คือ ประโยคที่ขยายใจความสำคัญนั่นเอง หรือเอาง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่เอามาสนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนขึ้น โดยมีวิธีการอย่างเช่นการอธิบาย หรือการให้คำจำกัดความ การยกตัวอย่างมาประกอบ การเปรียบเทียบ หรือการแสดงเหตุผล นะคะ เพื่อมาสนับสนุนความคิด ซึ่งมันไม่ใช่ใจความสำคัญ นะ โอเคนะคะ พอเข้าใจไหมเอ่ย พลความใจความรองนะคะ หลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ หลักการอ่านจับใจความสำคัญ 1 อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ เพื่อให้รู้ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ส่วนใดเป็นส่วนสำคัญ 2. อ่านอย่างละเอียด เพื่อทำความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และผลเป็นอย่างไร 3. ถ้าหากยังไม่เข้าใจเรื่องราวให้อ่านซ้ำจนเข้าใจ 4. สรุปใจความสำคัญที่ได้จากการอ่านด้วยภาษาของตนเอง หรือที่เราเรียกว่าเกิดจากการเรียบเรียงใหม่ของเรานะคะ ฉะนั้นหลักการอ่านจับใจความสำคัญ เราอ่านกี่ครั้งคะ อย่างน้อย 3 ครั้ง ครั้งแรกอ่านคร่าวๆก่อน ครั้งที่2เรามาอ่านอย่างละเอียดนะคะ เพื่อหาว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่ถ้ายังไม่เข้าใจอีก ไปไหนอีกครั้งหนึ่ง อ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจเรื่องราว และเราก็นำมาสรุปเรียบเรียงเป็นคำพูดของเราเองเนาะ เอาง่ายๆแล้วกันเขาเรียกว่าคำพูดของเราเอามาเรียบเรียงเป็นคำสำนวนนะคะ การเรียบเรียงของนักเรียนเองโอเคนะและนี่คือคำถามท็อปฮิตเลยนะคะ แล้วใจความสำคัญอยู่ตรงไหนคะคุณครู อ่านแล้วหนูยังไม่เห็นอะไรเลย นี่ไง ใจความสำคัญมักจะอยู่ตรงไหน เรามาดูกันนะคะ 1. ตอนต้นของเรื่อง 2. ตอนกลางของเรื่อง 3. ตอนท้ายของเรื่อง และ 4. อาจไม่ปรากฏไม่พบเลยว่าอยู่ตำแหน่งใด ผู้อ่านต้องใช้การวิเคราะห์จับใจความสำคัญด้วยตัวเองนะคะเรามาลองอ่านนะคะ ย่อหน้าที่ครูมาให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งย่อหน้านี้นะคะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การพักผ่อนอย่างเพียงพอ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง และมีความต้านทานโรค การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้อวัยวะส่วนต่างๆทำหน้าที่ได้ดีขึ้น วิธีการออกกำลังกายมีหลายวิธี เช่น กายบริหาร เดินหรือวิ่งเล่น ทำงานบ้าน เล่นกีฬา เป็นต้น เราควรเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย ความสนใจ พักผ่อนให้เพียงพอ ร่างกายของเราจึงจะมีสุขภาพดีนะ อ่านแล้วเป็นไงคะ ใจความสำคัญอยู่ตรงไหนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองให้นักเรียนคิดก่อนว่าใจความสำคัญอยู่ตรงไหน อยู่ส่วนต้น หรือส่วนกลาง หรือส่วนท้ายลองพิจารณาค่ะ แอนแอนแอนนี่ไง การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การพักผ่อนอย่างเพียงพอ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีความต้านทานโรค นี่คือใจความสำคัญ ในหนึ่งย่อหน้าจะมีเพียงใจความเดียว ซึ่งข้อความนี้ปรากฏอยู่ส่วนต้นของบทความนะคะ ส่วนต้นของย่อหน้า ส่วนต้นของย่อหน้านะ ฉะนั้นข้อความนี้เป็นข้อความที่ครอบคลุมนะคะ ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด ส่วนข้อความที่เหลือเป็นไงคะ เขาเรียกว่าอะไร ส่วนข้อความที่เหลือนั้นเป็นอะไรคะ เป็นใจความรองหรือที่เรียกว่ารายละเอียด หรือที่เรียกว่าพลความ ซึ่งเป็นส่วนขยายนะคะ ซึ่งเป็นส่วนขยายใจความหลักนั่นเอง อีกสักเรื่องนะคะ เรามาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะ แม้เราไม่ได้เกิดเป็นดอกซากุระ ก็อย่ารังเกียจที่เกิดเป็นบุปผาพันธุ์อื่นๆ แต่ภูเขาทั้งหลายก็หาไร้ค่าไม่ แม้ไม่ได้เป็นซามูไร ก็จงเป็นลูกสมุนของซามูไรเถิด เราจะเป็นกัปตันกันทั้งหมดทุกคนไม่ได้ ด้วยว่าปราศจากลูกเรือแล้ว เราจะไปกันได้อย่างไร แม้เราไม่อาจเป็นถนน ขอจงเป็นบาทวิถี ในโลกนี้มีตำแหน่งและงานสำหรับเราทุกคน งานใหญ่บ้าง เล็กบ้าง แต่เราย่อมจะมีตำแหน่งและงานทำเป็นแน่ล่ะ แม้นเป็นดวงอาทิตย์ไม่ได้ จงเป็นดวงดาวเถิด แม้ไม่ได้เกิดมาเป็นชาย ก็อย่าน้อยใจที่เกิดมาเป็นหญิง จะเป็นอะไรก็จงเป็นเสียอย่างหนึ่ง จะเป็นอะไรมิใช่ปัญหาสำคัญ อยู่ที่ว่าจงเป็นอย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จากเรื่องข้างหลังภาพของศรีบุรพานะคะ ซึ่งท่านได้แต่งวรรณกรรมเรื่องนี้ไว้ ซึ่งคุณครูชอบมากเลยนะคะ อ่านจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นอย่างดีที่สุดอ่ะเรามาลองหาใจความสำคัญสิคะว่า ใจความสำคัญอยู่ส่วนไหนของย่อหน้านี้เอ่ย แอนแอนแอน ใจความสำคัญใจความหลักอยู่ตรงส่วนท้ายของ ข้อความนี้นะคะจะเป็นอะไรก็จงเป็นเสียอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรไม่ใช่ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าจงเป็นอย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แล้วส่วนที่เหลือเป็นอะไรคะ เป็นส่วนข ยาย หรือการอธิบายขยายความ นะคะเป็นพลความนั่นเอง ดังนั้นอันนี้คือ ดอกจันก่อน ดอกจันก่อนนี่คือใจความสำคัญของเรื่องนั่นเองอ้าว อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อินทผลัมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญหลายชนิดทั้งวิตามินเกลือแร่และใยอาหารต่างๆเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอความแก่ ช่วยในระบบขับถ่าย มีสารช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง และถือเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงมาก อีกทั้งสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสดและแบบแห้งได้ด้วย หาใจความสำคัญ ในเรื่องนี้นะคะ ลองหาดูนะ แต่เรื่องอินทผลัมที่ครูให้อ่านเนี่ยแปลกๆรู้สึกมีแต่ส่วนขยายทั้งนั้นเลย มีแต่รายละเอียดเยอะเลยหาไม่เจอฉะนั้นถ้าเราหาไม่เจอเราทำยังไงคะเรามาหาคำสำคัญ นะคะคำสำคัญของเรื่องที่เราอ่านนะคะแล้วเรามาจัดหมวดหมู่กันเรามาดูนะคะ มันจะมีคำว่า อะไรบ้างอินทผลัมแหละ อินทผลัมเป็นผลไม้ ผลไม้มีสารอาหาร สารอาหารนั้นมีอะไรวิตามินมีเกลือแร่ แล้วมีสรรพคุณอะไรอีกต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ป้องกันมะเร็งประโยชน์มากมายเลยฉะนั้นเราเอาคำเหล่านี้นะคะเราลองเอา กลุ่มคำเหล่านี้ มารวมกันสิ จะได้เป็นคำสั้นๆว่าอย่างไร นะคะเราเอากลุ่มคำมาดูแล้วปรากฏว่ามันจะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเรียกว่า ประโยชน์ใช่ไหมเนี่ยประโยชน์ของอินทผลัมแน่ๆเพราะนี่ไง มีสารอาหารมีวิตามินมีเกลือแร่ชะลอความแก่หรือเราจะเรียกว่าสรรพคุณของอินทผลัมนะเห็นไหมคะเรารู้จัก ไม่ปรากฏที่ตรงไหนเลยนะในบทความนี้ไม่ปรากฏ ตรงไหนเลยไม่ปรากฏส่วนต้นของ ย่อหน้าส่วนกลางก็ไม่มีส่วนท้ายก็ไม่มี เมื่อไม่มีอย่างนี้ลองทำไงคะมาหากลุ่มคำและจัด กลุ่มคำสำคัญนั้น นะคะแล้วเราก็เรียบเรียง เป็น ของเรา งั้น เมื่อเรามาเรียบเรียงนะคะเราจะเรียบเรียงได้ว่าอินทผลัม เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หลายอย่างนี่ไงเห็นไหมคะจากประสบการณ์จากการหาคำสำคัญแล้วเอามาเรียบเรียงเป็นใจความสำคัญสั้นๆนะคะ ไปต่อนะ อีกสัก ย่อหน้านะคะ สายการบินประกาศห้ามไม่ให้ผู้โดยสารนำแบตเตอรี่สำรองหรือ power bank ใส่ในกระเป๋าเดินทางเพื่อโหลดใต้ท้องเครื่องบินโดยเด็ดขาด เนื่องจากเคยเกิดเหตุแบตเตอรี่สำรองระเบิดจนเกิดประกายไฟจนทำให้ต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินเพื่อดับไฟ ทำให้ทุกสายการบินออกกฎดังกล่าวเพื่อนำมาบังคับใช้กับผู้โดยสารสำหรับผู้โดยสารที่ต้องนำแบตเตอรี่สำรองขึ้นเครื่องนั้นจะต้องพกติดตัวเท่านั้น ลองดูนะคะว่าใจความสำคัญอยู่ตรงไหน แอน นักเรียนหาเจอแล้วใช่ไหมคะ จากข้อความนี้นะคะ ใจความสำคัญอยู่ส่วนไหนคะ อยู่ส่วนต้นของย่อหน้าอยู่ตอนต้นของย่อหน้านั่นเองนะคะ ฉะนั้น จาก คำว่าเนื่อง เนื่องนะคะ ต่อข้างหลังเนื่องเลย ข้างหลังเนื่องหลังจากข้างหลังเนื่อง หลังจาก เนื่องจาก หลังจากเนื่องจาก เป็นอะไรคะตอบคุณครูสิ หลังจากเนื่องจาก ข้างหลังนี้จะเป็นอะไรเอ่ย เป็น ใจความรองถูกไหมคะ ใจความรอง นะคะ นะครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจ เนาะทำได้แล้วปรบมือให้ตัวเองค่ะปรบมือให้ตัวเอง5ครั้ง เก่งมากเลย กิจกรรมลองทำดูหนูทำได้นะคะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่5ข้อ2ใหญ่หน้า7ถึงหน้า8นะ ลองทำดูนะคะเด็กๆ ภาษาไทยง่ายนิดเดียวกับคุณครูสิริพรสำหรับวันนี้นะคะเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ ถ้านักเรียนไม่ทันนะคะคุณครูฝากติดตามช่อง YouTube ครูสิริพรสอนภาษาไทย นักเรียนไม่ทันหน่วยไหน ไม่เข้าใจหน่วยไหนนะคะให้ไปดูเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ